ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตรวจเยี่ยมการดำเนินงานเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ไก่เบตงพร้อมทั้งส่งเสริมโครงการฝึกอบรมอาชีพให้แก่เยาวชนและประชาชนในพื้นที่ณโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านจาเราะปูโงะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านจาเราะปูโงะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาพลตรีเฉลิมพรคำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่15และผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมและพบปะสอบถามปัญหาข้อขัดข้องในการดำเนินงานที่สำคัญในห้วงที่ผ่านมาค่ะพร้อมทั้งยังรับฟังการบรรยายสรุปและได้มอบนโยบายในการบริหารจัดการภายในโครงการฟาร์มตัวอย่างให้เป็นไปตามนโยบายที่กำหนดค่ะและเพื่อให้ฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้สามารถเลี้ยงดูตนเองได้เป็นแหล่งจ้างแรงงานให้สมาชิกได้มีงานทำมีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้เรียนรู้การทำเกษตรปศุสัตว์และประมงอย่างถูกหลักวิชาการและรวมกลุ่มกันในการประกอบอาชีพตลอดจนยังได้ติดตามความคืบหน้าในการเพาะเลี้ยงไก่พันธุ์เมืองไก่เบตงโดยได้เยี่ยมชมการเพาะเลี้ยงการฟักขยายพันธุ์ไก่เบตงและกรรมวิธีการผลิตอาหารไก่โดยมีพันเอกพีรพงศ์วัลลภาทิตผู้บังคับการกรมทหารราบที่152และหัวหน้าคณะทำงานที่1นายโชคชัยสกุลชัยแก้วผู้จัดการโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านจาระปูโงะอำเภอเบตงร่วมให้การต้อนรับค่ะทั้งนี้พลตรีเฉลิมขำเขียวผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอนุมาจากพระราชดำริกล่าวว่าที่ผ่านมาโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านจาระปูโงะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาได้ร่วมกับเทศบาลเมืองเบตงจัดโครงการฝึกอบรมอาชีพให้แก่เยาวชนและประชาชนในเขตเทศบาลในหลักสูตรการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงไก่เบตงซึ่งได้จัดขึ้นระหว่างวันที่31สิงหาคมถึง1กันยายนที่ผ่านมาค่ะโดยเทศบาลเมืองเบตงนำคณะเยาวชนและประชาชนผู้ที่สนใจที่เลี้ยงไก่เบตงจำนวน50คน ได้เดินทางมาทัศนศึกษาและอบรมด้านการเลี้ยงไก่เบตงพร้อมทั้งยังได้เสวนาเรื่องการเลี้ยงไก่เบตงในเชิงพาณิชย์รับฟังบรรยายประวัติความเป็นมาของไก่เบตงการเลี้ยงการจัดการภายในโรงเรือนการเพาะฟักขยายพันธุ์ตลอดจนสาธิตการผลิตอาหารไก่เพื่อลดต้นทุนณโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านจาเราะปูโงะแห่งนี้ซึ่งโครงการดังกล่าวค่ะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนได้รับการฝึกอบรมและฝึกทักษะในการประกอบอาชีพมีทักษะการเป็นผู้ประกอบการหรือพัฒนาฝีมือแรงงานให้เป็นไปตามศักยภาพตามความเหมาะสมของสภาพท้องถิ่นค่ะและตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่นอกจากนี้ค่ะเพื่อเพิ่มพูนทักษะความรู้สร้างความชำนาญและประสบการณ์ในด้านการประกอบอาชีพอันจะสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตตลอดจนการพึ่งพาตนเองได้อย่างเหมาะสมตามสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันได้ต่อไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้